รับสมัครตัวแทนประกันชีวิตนะครับผมมาขายประกันเด็กกับพวกเรานะครับผมฟินโบเกอร์นะครับผมสวัสดีพี่ๆตัวแทนทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมเนาะวันนี้นะครับผมเนาะอาก็ทำตารางนะครับผมเนาะสรุปมาให้ดูว่ามานะครับผมอยู่ทีมเรานะครับผมเนาะเอาประกันเด็กของเราเนี่ยไปบริการลูกค้าได้เลยนะครับผมเนาะคอมมิชชั่นมีตั้งแต่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะไล่ไปถึง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับผมแล้วแต่แผนนะครับผมเนาะแต่ว่าขั้นต่ำขั้นต่ำเนี่ยก็คือนะครับผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกท่านครับตอนนี้เรามีหกแผนเนี่ยครับทุกท่านที่เห็นตามรูปนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็นแผนที่พวกเราเนี่ยนะขายกันอยู่ณปัจจุบันซึ่งเป็นแผนขายดีนะครับผมแล้วก็ขายกันอยู่แล้วนะครับทุกท่านแล้วก็ทุกท่านเนี่ยเอาไปบริการลูกค้าได้เริ่มต้นที่ เอ็ม เอส ไอ จี นะค่าเบี้ยนะครับผมทุกท่านครับเริ่มต้นที่แบบหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะค่าคอมนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้นะครับคุ้มครองห้าโรคฮิตในเด็กนะครับผม ซึ่งนะทุกท่านเนี่ยจะทำงานง่ายมากๆนะครับผมเนาะขายง่ายตัวนี้ครับมีเด็กมีประวัตินู่นนี่นั่นนะครับผมเนาะ ขายตัวนี้ได้เลยครับผมเนาะไม่สนใจประวัติย้อนหลังเลยไม่ต้องแถลงประวัติย้อนหลังเด็กที่ถูกเทถูกทิ้งนะครับหรือถูกเพิ่มเบี้ยนะครับทุกท่านครับเอา เอ็ม เอส ไอ จี ไปบริการได้เลยนะครับทาง เอ็ม เอส ไอ จี ไม่ดูประวัติย้อนหลังเพราะว่าคุ้มครองห้าโรคฮิตตัวต่อมานะครับผมเนาะทิพยประกันภัยทุกท่านครับตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับเหมาจ่ายนะครับผมนะแต่ว่าก็มีเขาเรียกว่าเป็นเหมาจ่ายแล้วก็มีกั๊กเป็นครั้งๆนะครับผมเนาะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่าห้อง หนึ่งหมื่น บาทนะซึ่งเป็นแผนที่โอ้โหว้าวมากนะค่าเบี้ย ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะทุกท่านค่าเบี้ยตามตัวเลขด้านล่างนี้เลยซึ่งเป็นตัวเลขที่นะครับค่าเบี้ยที่นะครับลูกค้าเนี่ยยังจับต้องได้อยู่นะไม่มี deduct ด้วยนะแผนของพวกเราที่เอามาขายทั้งหมดเนี่ยไม่มี deductible นะครับผมไม่มีรับผิดชอบส่วนแรกเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านครับเอาไปบริการลูกค้านะผมใช้ความนะผมไว้เนื้อเชื่อใจของลูกค้านะครับผมกับทุกท่านนะครับผมเอาตัวนี้ไปบริการได้เลยเรื่องของการเคลมทุกบริษัทเคลมดีเคลมง่ายนะผมแต่ต้องทำให้มันถูกต้องนะครับผมเนาะ ทิพยประกันภัยถ้ามีประวัติมาแล้วก็ทำไม่ได้แต่ว่าถ้าเด็กคีนเด็กแรกเกิดนะครับผมเนาะสามารถทำได้ตัวต่อไปนะครับผมเนาะไทยประกันสุขภาพทุกท่านครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีนะโดยส่วนตัวแล้วอาก็จะขายแผนนี้นะค่าเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ บาท ค่าห้อง สามพัน ทุกท่านครับซึ่งนะครับผมเนาะสมัยก่อนที่เราขายแผนนี้นะครับผมนะยังประมาณก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน เนาะนะครับผมเนาะและตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน อยู่นะยังราคายังไม่ได้ปรับแต่ว่าปีหกแปดเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมีการปรับแล้วต่อไปนะครับผมเนาะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลแล้วทั้งทั้งเนี่ยครับผมทุกท่านตั้งแต่ทิพยะเป็นต้นไปนะไทยประกันวิริยะอาร์ อาร์ เอ เอ็น แอคซ่านะครับทุกท่านนะถ้ามีประวัติเนี่ยต้องแถลงประวัติไปก่อนแล้วก็ถ้าเด็กเพิ่งป่วยมานะน้อยกว่าหกเดือนนะไม่รับเลยนะโยนไปที่ เอ็ม เอส ไอ จี ทั้งหมดเลยนะครับผมอ้าววิริยะอันนี้ก็จะเป็นนะครับผมเนาะเป็นเป็นแผนที่นะครับผมค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วค่ารักษาเหมาจ่ายด้วยนะครับผม Allianz เหมาจ่าย แอคซ่า เหมาจ่ายถ้าจะตระกูลเหมาจ่ายเนี่ยวิริยะ แอคซ่า Allianz นี่คือเหมาจ่ายเลยนะทุกท่านนะครับผมเนาะแต่ข้อเสียก็คือต้องทำคู่นะครับผมเนาะอย่างตัวอย่างนี้ก็คือทำคู่นะครับผมเนาะตระกูลเหมาจ่ายเนี่ยต้องทำคู่นะครับเบี้ยก็แรงนิดนึงแต่ยังไงแล้วครับก็ยังถูกกว่า ฝั่งอะไรครับผมประกันชีวิต และที่สำคัญคือพวกนี้คือ New Health Standard นะมีอันเดียวที่ไม่ใช่ New Health ก็คือ เอ็ม เอส ไอ จี นะไม่ใช่ New Health อันเดียวคือ เอ็ม เอส ไอ จี อันอื่นนี่คือ New Health ครับยกเลิกไม่ได้แต่ว่าเพิ่มเบี้ยได้ไหมได้ตามสไตล์ตาม step ที่เราตอบกันฝั่งประกันชีวิตเลยนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นนะครับผมประกันเด็กที่อยากจะเชิญทุกท่านนะครับผมเนาะมาสมัครฟินกับพวกเรานะทุกท่านนะวันนี้ใช้แค่บัตรตัวแทนของทุกท่านนะครับมาสมัครฟรีได้เลยนะครับผมไม่มีสองร้อยไม่มีเก็บเงินอะไรเลยครับทุกท่านสมัครฟรีๆเลยนะครับผมนะหลังจากสมัครเสร็จปุ๊บ ทุกท่านไปขายได้เลยนะเดี๋ยวอาจจะสอนงานทุกท่านนะครับตัวต่อตัวเลยนะครับผมเนาะใครมี คำถามมีอะไรก็อาจจะคอยดูแลทุกท่านแล้วเราก็จะมีกลุ่มปิดแล้วก็จะมีคอร์สที่ไว้สอนทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะคอร์สทั้งทีมเราแล้วก็ของบริษัทนะครับคอยที่จะ support นอกจากนั้นแล้วทุกท่านครับผมยังมีประกันรถประกันเดินทางประกันบ้านประกันอัคคีภัยประกันน้ำท่วมมีหมดทุกวินาศภัยอะไรที่อยู่ฝั่งวินาศภัยทุกท่านขายได้หมดเลยนะครับผมเนาะวันนี้ครับทุกท่านสมัครแค่นะครับผมเนาะฟรีนะครับผมใช้บัตรตัวแทนนะครับผมประกันชีวิตเนี่ยแหละมาสมัครนะครับผมแล้วก็ภายหลังทุกท่านดูแล้วครับผมเริ่มขายดีเริ่มมีแนวทางอยากขยับขยายไปสอบบัตรนายหน้านะครับผมตั้งสำนักงานตั้ง หน้าร้านก็จะเติบโตในสายงานวินาศภัยได้ต่ออีกนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะหวังว่านะครับผมสินค้าของเราจะตอบโจทย์นะครับผมอยากเชิญทุกท่านมาร่วมทีมกับพวกเรานะครับผมเนาะฟรีทุกอย่างเลยนะครับผม